สวัสดีครับพี่น้อง ยุทธ นครพนมครับ วันนี้พามาเบิ่งควายน้อยครับ ควายขุน ควายหย่านมใหม่ๆนะครับพี่น้อง เอามาขุนอยู่คอกโรงงาน ให้นักท่องเที่ยวเบิ่งนะครับ นักท่องเที่ยวมาซื้อนมซื้อโยเกิร์ตเบิ่ง ประมาณสามเดือน สามเดือนกว่าๆ ขนมาแต่ฟาร์มพุ่นแหละครับ หย่านมแล้วขนมาโลด เอามาไว้อยู่คอกโรงงาน นี่ครับมีโรงงานร้านค้าล่ะเข้าไปเนี่ย โรงงานโยเกิร์ตเอานมควายเฮ็ดโยเกิร์ตครับ ควายมาไว้ให้นักท่องเที่ยวเบิ่ง เอามาบ่หลายครับประมาณ สี่สิบห้าสิบตัวพี่น้อง เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ลูกค้าที่มาซื้อโยเกิร์ต เบิ่ง พาลูกพาเต้ามาเบิ่งมาถ่ายรูป เพราะว่าประเทศอิสราเอลนี่มีฟาร์มควายอยู่ฟาร์มเดียว ตัวนี้ขุนหัวอาหารนี่ครับ มันหญ้าหัวอาหารหญ้าห้ำ ประมาณห้าเดือนแล้วจึงให้กินหญ้าธรรมดา สำหรับควายตัวผู้ที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามมานะครับเนาะว่าอัน มีไว้เฉพาะจับสัตว์อย่างเดียวบ่ก็ ส่วนหนึ่งก็ไว้จับสัตว์นะครับเนาะส่วนหนึ่งก็เอาไว้ ผสมโตที่ว่ามดลูกเสียนะ มดลูกคดมดลูกงอมดลูก บ่เข้าอู่บัดนี้ หมอก็สิ ผสมแบบบ่ติด อาจจะแทงน้ำเชื้อเข้าไปแล้วก็ สอดไอ้หลอดเข้าไปบ่ถึก รังไข่นะครับเนาะ ก็ ตัวผู้ก็สิซ้ำ เข้าไปครับ ก็สิเฮ็ดให้ติดลูกนะครับเนาะ ถ้าจะให้หมอผสม อย่างเดียวก็สิบ่ติดครับเพราะว่าตัวใดบ่ที่มดลูกบ่ดีมดลูกคดมดลูกงอ หมอก็สิบ่สามารถ สอดไอ้หลอดไอ้ผสมเทียมเข้าไปได้ ถึงเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิยิงข้างนอกบัดนี้มันก็ บางหลอดน้ำเชื้อบางหลอดน้ำเชื้อมันก็บ่แข็งแรงนะครับ มันก็บ่เจาะเข้าไปก็ต้องอาศัยตัวผู้ผสมน้ำนะครับเนาะ ตัวสู้ตัวตัวผู้สี่สายพันธุ์มันอยากตัวใดอยากผสมก็แล้วแต่นะครับเนาะ เอาไว้ให้แม่เพิ่นหมดลูกดีหรือว่าได้ลูกชุดใหม่ก็จั่งสิพิ นายจ้างจั่งสิพิจารณาต่อไปนะครับเนาะ ลงบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าตัวผู้มีไว้สำหรับจับสัตว์อย่างเดียวบ่ก็บ่แม่นนะครับเนาะ ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ เอาไว้ผสมน้ำครับ เอาไว้สังเกตในยามจับสัตว์นำ ไว้ผสมน้ำ เราเห็นเวลาจับสัตว์ เราก็สิได้ไอ้เอาจดเบอร์ไว้ เลือกไอ้สายพันธุ์ผสมถูกได้นะครับ แต่ถ้าว่าเราบ่มีตัวผู้มันก็ตัวแม่ขึ้นกันเองมันก็ยากครับ มันก็จักสิว่าแนวใดนะครับ แล้วพี่น้องสอบถามเข้ามาก็อยู่นครพนมก็ตอบให้นะครับ คอกที่สองครับอยู่โรงงานพี่น้องมากินอีกคอกหนึ่งคอกสอง อันนี้สี่เดือนครับ ตัวเทิงสามเดือนอ้วนๆครับ เขียนในหูแบบมันบ่มีเลขกับตัวผู้เลยพี่น้อง แม่เพิ่นน้ำนมหลายเก็บไว้ ตัวผู้อาจจะมีที่เป็นตัวหนังสือตัวเลขหรือตัวแม่ ตัวที่เป็นตัวหนังสือภาษายิวหรือตัวผู้ขี้ดื้อเถอะเด้คุณหัวอาหารครับ บัดห้าเดือนไปฟาร์มแล้วจะให้กินหญ้าธรรมดาบ่ได้ใส่หัวอาหาร มันเต็มครับ ลุยออกออกไปฮอดทางนอกพุ่นครับอีอีมีสองคอกสามคอกลุ่ม เจ้าไนจีเรียโซ่หุ่นนะพี่น้อง ยืนอาบน้ำเย็นสบายอยู่ตากพัดลม ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบสองเด้อพี่น้องความสูง ยุทธ นครพนมวัดเบิ่งนะครับ บ่าวขึ้นใหม่ อ่าก็ได้ปีกว่าครับ ปีสี่เดือน อันนี้บ่าวสำน้อย อ่าก็ได้แปดเดือนปลาย อันนี้ไอ อิตาลีครับ บ่าวอิตาลี อันนั้นบ่าวไนจีเรีย อืม เรามาหาอะไรพี่น้อง แม่หยังหืม ทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว นะท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมเร็ว เห็นป่ะพี่น้อง อิตาลีสีเขาสั้นๆตันๆ อันไนจีเรียหันสีเขายาวออกแต่ยังน้อยโค้งแต่ยังน้อยครับ ไนจีเรียเขายาวออกแต่ยังน้อยเลย โค้ง นี่ว่าอิตาลีนี่เขาสั้นๆจิตๆเหี้ยนๆ หน้าผากใหญ่ๆสันใหญ่ๆนี่อิตาลี อิตาลีอิตาลี ฮะนะขี้ดื้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว หลังจากพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งไอ้ ควายอยู่ ฟาร์มในโรงงานนะครับเนาะควายน้อยที่ หย่านมใหม่ๆสามเดือน วันนี้ก็พามาเบิ่งควายเถิกอยู่ไอ้ ฟาร์มครับควายเถิกใหญ่อยู่ในฟาร์ม หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าควายตัวผู้เอาไว้อะไร เอาไว้ ใช้สำหรับดู ควายตัวเมียจับสัตว์อย่างเดียวบอก ก็ไม่ใช่นะครับบ่แม่นนะครับเนาะ เอาไว้ ผสมขิงน้ำนะครับเนาะเอาไว้แก้ปัญหา ตัวแม่ที่มดลูกบ่ดีนะครับ ที่เพิ่นผสมบ่ติดก็เอา ควายตัวผู้ก็จะผสมซ้ำเข้าไป พอเวลาปล่อยลงคอกควายตัวผู้ก็ เวลาผสมเทียมแล้ว ปล่อยลงคอกกับควายตัวผู้ก็สิแล่นลัดมาซ้ำนะครับเนาะให้ติดตื้มเข้าไปอีก น้ำเชื้อควายตัวผู้แข็งแรงก็ ติดของตัวผู้นี่ น้ำเชื้อของไอ้ รอดผสมเทียม แข็งแรงก็ติด ของไอ้ตัวรอดผสมเทียมนะครับ แล้วแต่จังหวะเพิ่นนะครับ เพราะว่าควายทุกตัวครับมดลูกก็อาจสิบ่ดีเสมอไปทุกตัวนะครับเนาะ ก็ต้องใช้ตัวผู้นำ คือยุทธนครพนมอธิบายมาขั้นต้นนั่นแหละครับ คือคอกควายน้อยหั้นนะครับ สำหรับควายตัวผู้ที่จะสิเอาเป็นพ่อพันธุ์ก็ต้อง แม่เพิ่นนมดีนมหลายนะครับเนาะยี่สิบลิตรสิบห้าลิตรแบบนี้ ก็สิเก็บลูกเพิ่นไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ส่วนตัวผู้ที่ว่าไอ้ แม่น้ำนมบ่ดีหั้นก็ ขายให้เพิ่นเอาไปขุนเป็นเนื้อสเต็กนะครับเนาะ ขายเข้าไอ้ ฟาร์มขุนเนื้อสเต็กนะครับ เพิ่นก็ไปขุนเป็นเนื้อสเต็กครับ เพราะว่าสิเลี้ยงไว้หลายๆตัวก็บ่ได้ตัวผู้เพิ่นกินหลายนะครับเนาะ ที่เปลืองอาหาร เพราะว่าอาหาร อยู่อิสราเอลฟาร์มอิสราเอลนี่ซื้อเอาครับ บ่ได้อั่น บ่ได้อั่นไอ้ เกี่ยวเอาคือบ้านเราปลูกเอาคือบ้านเรานะครับเนาะอันนี้ใช้ซื้ออย่างเดียว เพราะว่าการเกษตรเพิ่นเป็นการเกษตรหมุนเวียนครับ บ่ได้อั่น เฮ็ดแต่เจ้าเดียว ทุกอย่างนะครับเนาะเจ้าหนึ่งเฮ็ดได้อย่างเดียว ถ้าเลี้ยงสัตว์ก็คือเลี้ยงแต่สัตว์ก็ต้องซื้ออาหารจากอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะ เพื่อเป็นการเกื้อกูลกันในประเทศนะครับเนาะ เงินสิได้หมุนเวียนตลอดนะครับเนาะเพิ่นบ่ให้เงินตกอยู่ ของไผส่วนหนึ่งนะครับ การเกษตรบ้านเพิ่นให้หมุนเวียนกันตลอดนะครับเนาะ เศรษฐกิจเพิ่นจั่งสิได้ดีนะครับเงินบ่ไป โฮมอยู่บ่อนเดียวนะครับเนาะเงินขยายตัวออก เงินขยายออกทั่วประเทศ เจ้าอุดหนุนข้อยข้อยอุดหนุนเจ้านะครับเจ้าจุนเจือข้อยข้อยจุนเจือเจ้านะครับเนาะ ตามไอ้แบบไอ้รัฐบาลเพิ่นตั้งกฎไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ยุทธนครพนมก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยุทธนครพนมด้วยครับเด้อ